สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ BMX Racing Boys ครับวันนี้เรามาโดดชัยนาทครับ เรามาทำคลิป ทำโดดชัยนาทลูกหนึ่งยังไงให้ผ่านครับ
ใน พี่มิวโดดผ่านด้วย
อันนี้คลิปที่ยังไม่ผ่านแบบติดเยอะ
อันนี้วันอาทิตย์ที่แล้วครับ ช่วงต้นเดือนมกรา
ใช่
มาโดดยังไงก็ไม่ผ่าน เพราะว่าพี่มอนตี้ ไปล้มซะก่อนปีใหม่ พอกลับมาเลยเป็นไง
แหยงแหยง
แหยงเลยโดดเป็นวัน
ต้องใช้สูตร3ครั้งครับผมสูตร3ครั้ง ต้องมา3ครั้งถึงจะโดดผ่าน
โดดจนเหนื่อยเลยอาทิตย์นั้น
ต้อง
ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์โดดอยู่2วัน โดดยังไงก็ติดเนี่ย ติดอย่างเงี้ยตลอดเลย ไม่ผ่านสักที
ใช่
ทั้งที่มอนโดดผ่านเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะ เมื่อเดือนพฤศจิกา
แล้วมันก็ล้มไงเนี่ย
64 ป๋าจำได้เลย 27 พฤศจิกา 64 มอนโดดผ่าน มิวโดดผ่านแล้ว แต่พอมอนล้มปั๊บเรียบร้อย กลับมาโดดไม่ได้แล้ว
นี่ครับเรามาดู slow motion
อันนี้เริ่มดูแล้ว เริ่มวิเคราะห์มาวิเคราะห์กัน
แต่มันกระตุกหน่อยครับ กระตุก
นี่จังหวะ ที่ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ ดูการย่อนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าย่อไม่เยอะ ย่อนิดเดียวนะครับ เตรียมขึ้นเนิน พอขึ้นเนินก็ไม่ยืดด้วย งอไปหมดนะครับ ดูขา เห็นขา เดี๋ยว
ขาย่อ
เราจะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
กับผ่าน
ในตอนต่อไปตอนผ่าน นะ เนี่ย พอเราย่ออย่างเงี้ย มันจะทำให้ขาเราเหมือนโชครถอะมอน พอเหมือนโชครถอะมันซับแรง
รับแรง
รถมันก็เลยไม่ลอยขึ้น มันก็เลยไม่พ้นเนี่ย ก็ติดอยู่เงี้ย ปึ้ง โอ้โห ซึ่ง
เขาเจ็บข้อมือ
การลงอย่างเงี้ย เจ็บข้อมือแล้วก็อันตรายด้วย ใช่ป่ะ เนี่ย อันนี้รอบที่ผ่านแล้ว
อันนี้รอบที่ผ่าน
ก็คือเมื่อวันนี้นี่เองสดๆเลย ดูว่าอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับทำให
สดๆ ร้อนๆยังไม่ได้ยืดเลย
้พี่มอนโดดผ่าน นี่ดูภาพ slow motion มาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าพี่มอนหยุดปั่นแล้ว เตรียมจะโดดแล้วก่อนถึงรางน้ำนี่ แล้วพอมาดูตรงนี้ นี่เปรียบเทียบกันนะครับ อันซ้ายคือที่ย่อเยอะๆแล้วโดดผ่านดูสังเกตที่แขนที่ข้อศอก หรือว่าระดับของศีรษะของหัวนะครับ จะอยู่ใกล้แฮนด์มาก ก็คือย่อได้เยอะ แล้วพอตอนยืดนี่ ตอนยืดก็ดูเห็นชัดเจนเลยว่าที่โดดผ่านเนี่ยยืดได้เยอะนะครับ มันก็ทำให้ พารถลอยขึ้นสูง ตกลงมาลูกรับพอดี เย้ โดดผ่านแล้ว
เย้
รู้เหลี่ยมแล้วใช่ไหม วิธีฝึกนี่ มาดูกัน ตึ้ง เราก็ฝึกหาเนินเล็กๆ แถวบ้านครับ มาโดด ซักซ้อมอย่างอันนี้เราโดดที่ปรึกษากัน นี่ ตึ้ง ผ่านแล้ว
นี่ที่ชัยนาทไม่ใช่เหรอ
คือ พอโดดไม่ผ่านเรากลับไปบ้าน เรากลับมาบ้านที่สมุทรปราการที่ปรึกษา เราก็มาซ้อมโดดกัน เอาเนินลูกเล็กๆก่อนเรียกความมั่นใจเรียกอารมณ์ ได้ผลไหมไปปรึกษา
ได้ผล ได้ผล
ใช่
มือก็โดดผ่านเมื่อกี้
พี่มิวก็โดดผ่านอย่างเนียน นี่พี่มอนตี้อีกที วึบ อ๋อแล้วจังหวะก่อนจะลงเนินจบนิดนึงอะนะเนี่ยเดี๋ยวพี่มิวจะกด วึดเนี่ยพี่มิวกระชากรถลงมาอีกนิดนึงอะเหมือนขย่มรถอีกนิดนึงอะ
ตอนลงแล้ววึดเนี่ย
นี่พี่มังกรโอ้โหโคตรโหดเลยพี่มังกร วืดวืดวืดเลย โหดจัดนี่จานแดงก็โหดจัดโอ้โหดูจานดึงรถลอยลิ้วเลย นะครับสำคัญที่สุดไม่มีอะไรเลยย่อยืดเนี่ยคำนี้ทีเด็ดย่อยืดวับผ่านแล้ว ดีใจไหม
ดีใจครับ
นอนหลับแล้วคืนนี้
<laughs>
พี่มิวอีกทีแวบแหม
ติด
เนียนพอ
นอนหลับนอนหลับเพราะเหนื่อย
อันนี้คือเย็นมากแล้วเนี่ย 5 โมงกว่าจะ 6 โมง
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ